นะฮะอ่ะก็ติดตามกันต่อไปทีนี้มามีอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคือเรื่องของการยึดทรัพย์คือหลายคนเนี่ยเขาก็ห่วงใช่ไหมฮะว่ามันจะยังมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินอยู่หรือไม่อย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยทางทนายสิทธาใช่ไหมแล้วก็มีคุณเอกภพสายใหม่ต้องรอดบอกว่าเนี่ยพบนะว่ามันมีบอสคนสุดท้ายที่โดนจับนะแล้วปรากฏว่าก่อนจะโดนจับไม่นานเนี่ยมีการยักย้ายถ่ายเทเงินเป็นสกุลดิจิตอล
โอ้โฮ อืม อืม
ยู เอส ที ดี ไป แปดเก้าพันล้านบาทนะ
อืม
ก็บอกว่ายังไม่ฟันธงนะว่าเงินตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับ The iCon ไหมแต่ห่วงว่ามันจะเกี่ยวไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็ยังมีส่วนที่ยักย้ายได้อยู่นะฮะปปงเนี่ยยึดทรัพย์ไปแล้วล็อตที่สามแล้วนะคุณผู้ชมล็อตแรกที่เป็นหนังสือออกมาใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านแล้วก็เมื่อวานนี้มีหนังสือออกมาอีกอีกฉบับหนึ่งนะก่อนหน้านี้มีอีกฉบับหนึ่งทั้งหมดเนี่ยยึดไปสามล็อตแล้วก็ยังมีรถยนต์มีทรัพย์สินต่างๆรวมถึงที่ดินที่
อืม
ดี เอส ไอ ยึดไปด้วยนะแต่คนห่วงกันตรงที่ว่าถ้ายักย้ายถ่ายเทไปเป็นสกุลเงินดิจิทัลแล้วกฎหมายครอบคลุมไหม
นั่นน่ะสิ
นะหลายพันล้านเนี่ยจะยึดกลับมาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหายได้ไหมนะเรื่องนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า
อืม
ดี อี บอกนะครับว่ามีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากหลักแสนคนนี่
ครับ
คือคดีของ The iCon เนี่ยตอนนี้ตัวบอสถูกจับไปสิบแปดนะผู้เสียหายที่มาแจ้งความแล้วจำนวนเป็นพันแต่ถ้าดูเส้นทางการเงินของทั้งหมดของทั้งบริษัทเลยทั้งผู้เสียหายทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเส้นทางการเงินมันเชื่อมโยงไปมากมายทำให้มีผู้เกี่ยวข้องทางด้านเส้นทางการเงินเนี่ยเป็นหลักแสนคน
อืม
ดังนั้นจึงอาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบแต่รัฐมนตรีรองนายกเชื่อว่าไม่นานและเชื่อว่ากฎหมายจะไปถึงแน่นอนนะครับมีให้คำมั่นนะส่วนคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบพูดง่ายๆคุณผู้ชมจำได้ไหมในคลิปเสียงที่บอสพอเขายอมรับแล้วว่าเป็นเสียงเขากับอีกพูดกับอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วมีการพูดถึงว่ามีเทวดาฝังตัวอยู่ในสคบก็เลยทำให้ทางรองนายกประเสริฐเนี่ยเซ็นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องเทวดานี้โดยเฉพาะเลยมีกรอบเวลาในการทำงานเนี่ยสามสิบวันแต่ต้องคอยรายงานมาเป็นระยะนะฮะท่านบอกว่าตอนนี้คณะกรรมการชุดนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเปิดมาจะต้องรายงานความคืบหน้าละซึ่งถ้าสาวไปถึงใครมีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบทั้งหมด
อืม
ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรองนายกประเสริฐครับ
ให้ปปงตรวจสอบอยู่ ขณะนี้ต้องเรียนว่าเมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับปปงนะฮะ มี มีเส้นทางการเงินนี่เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก นะครับ หลักแสนคนนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องใช้เวลา
กฎหมายเราจะไปถึงไหมคะเพราะว่าเป็นกฎหมายใหม่เป็นดิจิตอล
กฎหมายไปถึงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่กฎหมายไปไม่ถึง เพราะว่า เป็นการ เป็นการบังคับใช้กฎหมายและเป็นการกล่าวหาที่ที่มีผู้เสียหายผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับเรื่องนักการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องนะครับหลายคนเขากังวลว่าเราอาจจะสืบไม่ถึงตัวเทวดาหรือว่าบิ๊กบอสเทวดารายใหญ่ตรงนั้นนะครับท่าน
ไม่ต้องกลัวครับ
ยืนยันว่าถึงแน่นอน
รัฐบาลให้ความมั่นใจครับไม่ต้องกลัวครับ สาวไปถึงใคร ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือ เอกชนรายใดก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องหรือดาราก็ตาม นะครับ ถ้าถึงใครคนนั้นต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีมีส่วน ในการรับผิดชอบแล้วก็ ไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนครับ